Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การรับชมข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พบกับดิฉันนางสาวศิริยากรกิตติศรีวรพันธ์ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันที่ศาลหลักเมืองนครพนม ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม ตั้งอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดนครพนมนะคะ อย่าลืมมาสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตกันนะคะ กลับเข้าสู่การรับชมข่าวประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ค่ะ
วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดนครพนม ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ เพื่อหารือมาตรการและแผนปฏิบัติเชิงรุก เพื่อลดการประสบอันตราย เนื่องจากการทำงานในพื้นที่จังหวัดนครพนม โดยมีนายธวัชชัยรอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธาน ณ ห้องประชุมนครพนมชั้น สาม อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม ตำบลหนองแสง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา เรือเอกจักรทิพย์ ก่ำเสือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนายสุริยัน พงษ์ธนาวดี เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษา ลงพื้นที่ตรวจแรงงานนอกระบบจำนวนสองแห่งดังนี้ หนึ่ง เกษตรกรฟาร์มเพาะเลี้ยงหนูนา ณ บ้านนานอ ตำบลหนองซน อำเภอนาทม สอง เกษตรกรปลูกแตงโม ณ บ้านอุ้มไผ่ ตำบลนาคำ อำเภอศรีสงคราม ทั้งนี้ได้ชี้แจงภารกิจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานต่อแรงงานนอกระบบ และให้คำปรึกษาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงแจกสื่อแผ่นพับประชาสัมพันธ์และมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมกิจกรรมทำความสะอาด หน้าบ้านน่ามองนครพนมสวยเราช่วยกัน เพื่อรักษาความสะอาดและความระเบียบเรียบร้อยอย่างยั่งยืน ณ บริเวณลานกิจกรรม สวรรค์ชายโขงนครพนม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดนครพนม ประจำเดือนมกราคม ประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครพนม ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครพนม และประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครพนม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานภายในจังหวัด การเบิกจ่ายงบประมาณ และสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีนายไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธาน ณ ห้องประชุมพระธาตุนครชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่
Audio Jungle. Audio Jungle.
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารของเราในวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารด้านแรงงาน จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน